ครับวันนี้อยู่กับโปรบรรทุกหนักนะครับผมวันนี้ผมจะพามาสัมภาษณ์ลูกค้ากันนะครับผมก็เป็นลูกค้าของทางโปรว่าทำไมถึงเลือกใช้เพลาลอยของทางโปรและทำอะไรไปบ้างเดี๋ยววันนี้เรามาอยู่กับลูกค้าท่านนี้เลยนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้คุณพี่ชื่อ
ใหม่ค่ะ
เป็นพี่ใหม่นะครับผมอันนี้พี่ใหม่เนี่ยต้องถามก่อนว่ามาจากที่ไหนครับ
จันทบุรีค่ะ
จันทบุรีโอ้ไกลมากนะครับพี่ใหม่
ไกลอยู่ค่ะ
ต้องถามก่อนว่าทำไมถึงมาไกลขนาดนี้แล้วทำไมถึงเลือกใช้ของโปร
ก็พี่แบบศึกษามาแล้วก็รู้ที่นี่มันครบจบที่เดียว
ครบจบที่เดียวใช่ไหมครับคือจาก
ใช่แล้วก็มั่นใจในสินค้า
สินค้าด้วยใช่ไหมครับโอเคคือเรียกได้ว่าทางพี่ใหม่เนี่ยมั่นใจสินค้าของทางโปรแล้วก็ทางโปรของเราเนี่ยรับทำช่วงล่างจบในที่เดียวเลยอันนี้ของพี่ใหม่ทำอะไรไปบ้างนะครับ
ทำโปรเพลาลอยค่ะ
ทำโฟเพลาลอยทั้งเซตเลยถูกไหมครับอ๋อโอเคอันนี้เห็นของพี่ใหม่เนี่ยมีล้อแม็กด้วยถูกไหมครับเป็นล้อแม็กตัวก้านคู่สีดำเนาะโอ้โหคือเรียกว่าสวยงามเลยต้องถามพี่ใหม่นิดนึงว่าเป็นไงบ้างหลังจากพอได้เห็นตัวรถแล้วประทับใจไหม
ทั้งเซตใช่ค่ะ ใช่ รับแบบด้วย ค่ะ ก็ประทับใจค่ะรถ
ประทับใจเลยใช่ไหมครับ
ใช่เพราะพี่เขาใส่ใจละเอียดนะเซลล์ที่เขาดูแลก็คือเวลาพี่ขออะไรไปก็แบบตอบโจทย์ใช่ใช่ค่ะ
ได้เลยถูกไหมครับคือเรียกว่าบริการดีแล้วก็ตอบโจทย์ด้วยพอได้กลับไปใช้งานเนี่ยคิดว่าจะแนะนำทางโปรให้เพื่อนๆได้บ้างไหม
ดี แนะนำแน่นอนค่ะ
แนะนำแน่นอนใช่ไหม